ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการแจกแจง ความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่องกันนะคะ ค่ะ อันดับแรกเรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของคำว่าตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องกันก่อนนะคะ ว่าคืออะไร ตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องนะคะ จาก ในครั้งที่แล้วนะคะ เราก็เรียนชนิดของในเรื่องของตัวแปรสุ่มใช่ไหมคะ มันก็คือตัวแปรสุ่มที่มีค่าเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์แต่ละค่าของตัวแปรสุ่มอะค่ะ ก็จะมีความน่าจะเป็นชัดเจน แน่นอน เช่น ในการโยนเหรียญนะคะ 1 เหรียญ3 ครั้ง ถ้าให้ x เป็นตัวแปรสุ่มที่แทนจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัว x แทนค่าของตัวแปรสุ่มอะค่ะ x ก็จะได้ว่าผลลัพธ์ที่เป็นไปได้คือ 0 1 2 และ 3 เราเรียนมาแล้วคือตัวแปรสุ่มนะคะ มันก็คือสิ่งที่ เป็นหน้าที่นะคะในการแปลงผลลัพธ์ ในการที่เราทำการทดลองสุ่มขึ้นมานะคะ เลข 0 คือหมายความว่าโยนเหรียญไปแล้วอะค่ะ ไม่สามารถเกิดที่เป็นหัวเลย 1 ก็คือเกิด เพียงแค่ครั้งเดียว 2 ก็คือการเกิด 2 ครั้ง และ 3 คือเกิด 3 ทั้ง 3 ครั้งเลยในการโยนนะคะ ค่ะเรามาดูที่ตัวอย่างที่ 1 นะคะ ตัวอย่างที่ 1 บอกว่าจำนวนพี่น้องของนักเรียนชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 ห้อง 1 นะคะ มีจำนวน 50 คน แสดงด้วยตารางความถี่ดังนี้ นะคะ ในช่องแรกจะเป็นจำนวนพี่น้อง ช่องที่ 2 จะเป็นความถี่ ช่องที่ 3 จะเป็นความถี่สัมพัทธ์ โดยพี่น้องก็จะมี 0 หมายความว่าไม่มีพี่น้อง มีพี่น้อง 1 คน 2 คือมีพี่น้อง 2 คน มีพี่น้อง 3 คน และมีพี่น้อง 4 คน ในช่องถัดไปเป็นความถี่ ไม่มีพี่น้องคือ 6 คน มีพี่น้องเพียงแค่คนเดียวก็คือ 22 คน มีพี่น้อง 2 คนคือ 17 คน มีพี่น้อง 3 คนคือ 4 คน และมีพี่น้อง 4 คนคือ 1 คน รวมแล้วได้เป็นทั้งหมด 50 ค่ะ ในที่นี้เขาต้องการอยากจะทราบว่าถ้าสุ่มนักเรียนมา 1 คนค่ะ จากห้องนี้และได้ตัวแปรสุ่ม x มันก็คือจำนวนพี่น้องของนักเรียนที่สุ่มได้ จงหาความน่าจะเป็นที่นักเรียนสุ่มได้ค่ะ ที่จะมีพี่น้อง x คนนะคะ เมื่อเราเขาให้ x ค่ะเป็นสมาชิกของ 0 1 2 3 และ 4 นะคะ ในที่นี้นักเรียนจะต้องหา ความถี่สัมพัทธ์ก่อน นะคะ ความถี่สัมพัทธ์หาได้จากอะไร ความถี่สัมพัทธ์ก็คือเอาจำนวนของความถี่อะค่ะ หารด้วยผลรวมของความถี่ทั้งหมด นะคะ ในแต่ละตัว ซึ่งความถี่ทั้งหมดก็คือ 50 เพราะฉะนั้นตัวแรกก็จะได้เป็น 6 หาร 50 22 หาร 50 17 หาร 50 4 หาร 50 และ 1 หารด้วย 50 ค่ะ เพราะฉะนั้นอันแรกเราจะได้เป็น 0.12 ใช้ทศนิยมเพียงแค่ 2 ตำแหน่งนะคะ ตัวที่ 2 เป็น 0.44 ตัวที่ 3 เป็น 0.34 ตัวที่ 4 เป็น 0.08 และตัวสุดท้ายคือ 0.02 นะคะ อันนี้คือวิธีการหาความถี่สัมพัทธ์นะคะ คราวนี้เราจะเอา เขาต้องการอยากจะรู้ว่าความน่าจะเป็นที่นักเรียนที่สุ่มได้ค่ะ จะมีพี่น้อง x คนเนี่ย จะได้เท่าไหร่นะคะ เราก็นำตรงนี้ค่ะไปเขียนนะคะ ใช้ความถี่สัมพัทธ์ในการเขียนตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาหาแทนค่านะคะ วิธีการทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสำหรับ x ที่เป็นสมาชิกอะค่ะ สำหรับ x ก็คือตัวแปรสุ่มนะคะ ก็คือเซตของ 0 1 2 3 แล้วก็ 4 เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า p ค่ะ x เท่ากับ x p แปลว่าความน่าจะเป็นใช่ไหมคะ มันก็คือ ความน่าจะเป็น ที่นักเรียนค่ะ ที่นักเรียน ที่สุ่มได้ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็จะมีพี่น้อง x คน พี่น้อง x คนนะคะ เพราะฉะนั้นดังนั้นค่ะ ดังนั้นเราก็ทำตามเลยในตัวแปรสุ่ม x นะคะ เราก็จะได้เป็น p x ที่มีค่าเท่ากับเลข 0 ใช่ไหมคะ มันก็จะได้เป็น 6 หารด้วย 50 คำตอบที่เราได้เมื่อกี้เราก็เอาคำตอบตรงที่ความถี่สัมพัทธ์มาคิดเลยถ้าเป็น p x เท่ากับเลข 1 ก็จะได้เป็น 22 หารด้วยอะไรคะ 50 ก็จะได้เป็น 0.44 แล้วก็เป็น px เท่ากับเลข 2 ก็จะได้เป็น 17 หารด้วย 50 ก็มีค่าเท่ากับ 0.34 px เท่ากับ 3 ก็จะเป็น 4 ส่วนด้วย 50 เท่ากับ 0.08 และตัวสุดท้ายคือ px เท่ากับ 4 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น 1 ส่วน 50 ก็มีค่าเท่ากับ 0.02 ค่ะ อันนี้คือการหาการแจกแจงนะคะการแจกแจงคือเราเอามาพิจารณาทีละตัวนะคะแจกแจงเพราะฉะนั้นต้องใช้วิธีการวิเคราะห์อันนี้คือ ในข้อแรกนะคะคำตอบก็วิธีการหาการแจกแจงก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นะคะซึ่งเราเอาตัวแปรสุ่มมาใช้ในการคำนวณ นะคะ ค่ะต่อไปเป็นตัวอย่างที่2นะคะให้ตัวแปรสุ่มค่ะ x คือจำนวนครั้งที่ขึ้นหัวค่ะ จากการโยนเหรียญที่เที่ยงตรง1เหรียญ3ครั้ง จงเขียนแสดงการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ในรูปแบบของตารางเพราะฉะนั้นในข้อนี้เราต้องอาศัยวิธีการ ความรู้เบื้องต้นในที่เราเรียนมาชั้นม.ต้นนะคะในเรื่องของการหา sample space เพราะฉะนั้นเราต้องหา sample space ค่ะหลักการง่ายๆเรานึกถึงการโยนเหรียญ3เหรียญใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น sample space ของเราเนี่ย เราจะสามารถใช้แผนภาพต้นไม้ก็ได้หรือใช้วิธีของการเขียนมาในรูปแบบแผนภาพก็ได้นะคะเพราะฉะนั้น มิดให้หัวเนี่ยแทนตัว h นะคะหัวเนี่ยแทนตัว s และ ก้อยให้แทนตัว t นะคะเพราะฉะนั้น3เหรียญที่ได้นะคะก็จะมี หัวหัวหัวนักเรียนก็ไล่ไปนะคะหัว หัว ก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อย นะคะแล้วต่อไปก็ตามด้วยก้อยค่ะก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยหัว และสุดท้ายค่ะก็เป็นก้อยหมดเลย3เหรียญ อันนี้ก็คือ sample space ข้อนี้ต้องอาศัย sample space นะคะ และหลังจากนั้นค่ะเขาถามว่า ให้ตัวแปรสุ่มค่ะที่เป็น x นะคะคือจำนวนครั้งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตัวแปรสุ่ม x ที่เกิดขึ้น มันก็คืออะไรบ้างนั่นหมายความว่า เหรียญจะขึ้นหัวจากการโยนเหรียญเที่ยงตรงเนี่ย3ครั้งเนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นหมายความว่าเราจะต้องแปลงค่ะแปลงเพราะฉะนั้น x ของนักเรียนก็คืออะไร มันก็คือสมาชิกของเซตอะไรคะก็คือ0 0ที่นี้หมายความว่าไม่ขึ้นหัวเลย นะคะก็จะเป็นเลข1 1ก็หมายความว่า ขึ้นหัวเพียงแค่1ครั้ง2ก็คือขึ้นหัว2ครั้ง3ก็คือ ขึ้นหัว3ครั้งเลยแต่4จะได้ไหมคะ4นี้ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราโยนเพียงแค่กี่ครั้งเราโยนเพียงแค่3ครั้งเท่านั้นเราไม่สามารถเป็นเลข4ได้อันนี้คือการแปลง จากการที่ เราทำการมาจากการแปลงผลลัพธ์จากตัว sample space คราวนี้เราก็นำมาเขียน เหตุการณ์เป็นแบบตารางนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเขียนอยู่ในรูปของ px เท่ากับ x เขียนดูในแปรสุ่มเพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น p X เท่ากับ 0 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น px เท่ากับ 0 เวลา sample space เนี่ยมันมีทั้งหมด 8 ตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้น sample space เนี่ยมีทั้งหมด 8 ตัว เราก็จะได้ px เท่ากับ 0 เนี่ยก็มีค่าเท่ากับอะไรคะ 0 ส่วน 8 ก็มีค่าเป็นเลข 0 ถูกไหมคะ ต่อไป px เท่ากับเลขอะไร เลข 1 px เท่ากับเลข 1 px เท่ากับเลข 1 ก็คืออะไรคะ พอเราได้ตัวแปรสุ่มมาแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ 0 1 2 และ 3 อันนี้มิจะขออธิบายนะคะ เหตุการณ์ นะคะ เหตุการณ์ที่ x เท่ากับเลข 0 นะคะ มันก็คือ เกิดก้อย ถูกไหมคะ เกิดก้อยตรงนี้ก็มีเท่าไหร่คะ ก็จะมี 1 เหตุการณ์ ถูกไหมคะ เหตุการณ์ที่ x เท่ากับเลข 1 คือเกิดหัวเพียงแค่ 1 ครั้ง มันก็คืออะไรคะ มันก็คือ หัวก้อยก้อย ก้อยหัวก้อย ก้อยก้อยแล้วก็หัวถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นมันมีเหตุการณ์กี่ครั้งคะ ก็คือ 3 ครั้ง ต่อไป เหตุการณ์ที่ x เท่ากับ เลข 2 หมายความว่าเกิดหัว 2 ครั้งก็มีอะไรบ้าง ที่เกิดหัว 2 ครั้งก็จะมี หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว แล้วก็ก้อยหัวหัว เพราะฉะนั้นเกิดเหตุการณ์นี้กี่ครั้งคะ ก็ 3 ครั้งเช่นเดียว 3 ครั้งเช่นเดียวกัน ต่อไปเหตุการณ์ที่ x เท่ากับเลข 3 คือเกิดหัว 3 ครั้งเลยก็ หัวหัวหัว ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ มีค่าเป็น 1 นะคะ ตรงไหนที่นักเรียนจะนำมาคิดในการหาความถี่สัมพัทธ์นะคะ ก็ตัวเลขตรงนี้ค่ะ 1 3 3 แล้วก็ 1 ค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวที่นำไปหาในเรื่องของการแจกแจงว่าความน่าจะเป็นที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันได้เป็นอะไรนะคะ เราก็ไปหาได้เลย ดังนั้นค่ะ ดังนั้น p ตัวแรกนะคะ px เท่ากับเลข 0 ค่ะ หมายความว่าที่ไม่เกิดขึ้นเลยมันก็จะมีแค่ครั้งเดียวถูกต้องไหมคะ คือต้องเป็น1ส่วน8เลข 8 นี้มาจาก สิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของ sample space เพราะฉะนั้นมันจะได้เป็น 1 หารด้วย 8 มันก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เป็น 0.125 ตัวที่ 2 เป็น p x เท่ากับเลข 1 สามารถเกิดขึ้นได้3ครั้งใช่ไหม ก็จะได้เป็น3ส่วน8นะคะ ก็จะได้เป็น 0.375 ต่อไป px เท่ากับเลข2นะคะ ก็จะมีค่าเป็น3ส่วน8เช่นเดียวกัน ก็จะได้เป็น 0.375 สุดท้ายคือ px ที่เกิดขึ้นก็คือ 3 ก็มีเพียงแค่ 1 ครั้งไปเป็น1ส่วน8ก็คือ 0.125 แต่ในข้อนี้เขาอยากได้เป็นแบบตาราง เราก็สามารถวาดเป็นตารางได้นะคะ เป็นตารางได้ วาดเป็นตารางออกมา เพราะฉะนั้นมันเกิดทั้งหมด มี0ใช่ไหมคะ 0 1 2 แล้วก็ 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นของ x เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 และเป็น 3 นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็น p x เท่ากับ x คือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม เพราะฉะนั้นเลข 0 ก็คือตอบอะไรคะ ก็ตอบ 0.125 เราก็ไล่ตอบไปเลยค่ะ 125 1 ก็เป็น 0.375 0.375 แล้วก็ 0.125 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เกี่ยวกับวิธีการแจกแจงความน่าจะเป็นชนิดแบบตัวแปรสุ่มที่ไม่ต่อเนื่องนะคะ ซึ่งมันจะต้องมีความรู้เดิมในเรื่องของการหา sample space การหาจำนวนที่เราสามารถจะนำมาใช้ได้ในการหา การแจกแจงความน่าจะเป็นนะคะของตัวแปรสุ่มก็คือมันเป็นตัวแปลงนะคะที่นักเรียนจะต้องทำการหาก่อนนะคะ แล้วก็ไปจัดการหาความถี่สัมพัทธ์โดยความถี่สัมพัทธ์เนี่ยหาได้จากความถี่หารด้วยความถี่รวมทั้งหมดนะคะค่ะถ้านักเรียนจะได้ ศึกษาเพิ่มเติม นักเรียนสามารถดูได้ที่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมได้นะคะในเล่มที่2นะคะสุดท้ายนี้ก็ขอนักเรียนมีความสุขกับการเรียนออนไลน์ดูแลรักษาสุขภาพและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ